唔使我行餐路啊嘛。
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
我一次行到上去，唔係，就我咁嗰邊嗰個，我始終記唔翻嗰條路。但係呢邊我行過三次，我就行下又跟人，行下又跟人，我我同你傾偈咁樣咧，我帶住我行。
ไปเบิ่งหน่อไม้สิมีบ่พี่น้องเอ้ย วันนี้วันหยุดยายเลาะจักหน่อย
佢哋墳場嗰邊落啊？香港仔墳場嗰度，唔係。嗰日你帶我去嗰度。
เอามุมสูงๆของฮ่องกงค่ะพี่น้องสวยๆ
知，好啲啊，行多。有呢邊喎。
係啊，呢邊
有呢邊喎。我都係有呢邊。
嗰隻海馬喺嗰邊啊，呢一邊淺綠色㗎，淺綠色。
其實係嗰個，唉，真係要大哥。
โอ้พี่น้องหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย หักออกกันสักก่อน เอาบดแล้วหน่อไม้ก็ได้ ยายไปเห็นแต่ลางอยู่จังหน่อยลงไปเอาพุ่นน่ะ หน่อไม้ยาวเบิดแล้วพี่น้อง ยายมาเอาปีแล้วล่ะ เออยาวเบิดละ เดี๋ยว ยาวก็สิได้เอาตัวนี้ โอ้เห็นแล้วพี่น้องเลย ยาวเหรอ พอแล้ว นอนมันใหญ่เลย โอ้ย จังนอดู ยาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาใหม่ก็ได้นี่ ขึ้นไปเทิงฟ้าบ่ล่ะ ต่ำบ่มีบ่ นอนนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย้ายเลาะไปเบิ่งอัน หมู่ในในมันก่อน โอ้พี่น้องยาวเบิดแล้วหน่อไม้ เห็นนั่นน้อยหนึ่ง บ่นี่ พอได้แกง โอ้ พอได้แกงพอได้แกง เดี๋ยว หน่อยาวก็เอาตัวมา มาหลาเนาะ ตอนนั้นย้ายมาเอามีแต่น้อยน้อยไปแล้ว พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เหี่ยวเบิดแล้วหน่อไม้ก็ได้ น้อยยาว ยังกัวนี่ว่ะ พอขี่หมูป่าแล้วพี่น้องอะ ปลาหมูป่าก็มากินคือกันโอ้พุ่นเดินนอนนึง ไปเทิง ฟันออกก่อน แล้ว น้องเอ้ย เหี่ยวไข่เหี่ยวละแต่ โอ้สิ ดู มันสูงแล้วพี่น้อง แต่ก็มาฮ้อนเอาไปเบิ่งอ้อมกอกัน อันสิมีบ่ พี่น้องมีหมูกินหรือว่าคนเอามาเอาเนี่ย มีบ่ โอ้ยสองสามมือเด้ มีแล้วพี่น้องยาวเบิดล่ะพวกมันก่อน้อยๆพี่น้องต้นน้อยๆยานบ่มี ขึ้นไปแล้วพี่น้องแต่ทั้งนอกย้ายเห็นอยู่ หลายอยู่เดี๋ยวจะไปเอาทั้งนอกโอ้ยหมูเลยพี่น้องห้อยหมู ห้อยหมูมากัดกินพูดละ ห้อยตีนมันโอ้นั่นเด้นอนนึงบ่เห็นตัววังหัน เด็กพี่น้องเลย ดูในนี่ ไหนสปายตัวนี้ สูงไปแล้วพี่น้องเลย โอ้นี่เด้นอนนึง เดี๋ยว ให้สูง มาละ ก็ได้มาพี่น้องเอ้ย สี่หาเนาะเอาไปรวมกัน อยู่นอกย้ายก็ได้อยู่เห็นอยู่ ให้ว่าท่านได้เอา นอกก็ได้ น้องเอ้ย นอนจังหน่อยก่อน ฮ้อนหน่อไม้จักหน่อย เดี๋ยวอ่อนออกไปเอานอก เขียวอยู่บ่ บังมัน โอ้บังบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิ ได้บ่กินเนาะ สูงเบิดล่ะ เดี๋ยว บ่ทันหมูนำแน่ หมูเอาไป บังอ่อนอยู่ตัวนี้ บังก็ได้ เอาไหม ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวลงไปจะลาง แต่มันอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องเจ้าเสียเจ้าสิไทยให้พี่น้องเบิ่งได้บ่ หลายอยู่ อยู่แต่ลาง แยกขึ้นมาถึงซะก่อน โอ้พี่น้อง ไม่นอยาว เขาคือเก่า โอ้เน่าเหรอ ยาวหลายก็เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย แค่นี้เลยก่อน ผ่านทางพี่น้องเอ้ย สิ เดี๋ยว โอ้ โอ้ คนอีกนอนึงพี่น้องเอ้ย จะไปเอามีดมาฟันเอา เวลาเสืบฮ้อนซะก่อน